สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ จะมาทำวิดีโอนะครับเพื่อตอบคำถามสมาชิกท่านนี้นะครับที่ได้ถามกันมาว่าน้อยหน่าจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งทุกปีเลยหรือไม่นะครับวันนี้ก็ต้องมาอธิบายนะครับเพื่อที่จะได้ให้เข้าใจสำหรับประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่านะครับว่า ทุกๆปีเนี่ยเราควรจะต้องตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าหรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่าเราควรจะต้องตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าทุกปีนะครับ หลังจากที่เรามีการเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ กรณีนี้เราจะใช้สำหรับน้อยหน่าที่ ต้นที่เจริญเติบโตต้นใหญ่แล้วนะครับมีความสูงหนึ่งเมตรขึ้นไปจนถึงสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรเหมือนต้นข้างหลังของผมเนี่ยมันใหญ่มากอันนี้คือเป็นต้นน้อยหน่าฟงลีเจียหรือน้อยหน่าสาวรสนะครับปีนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบผลที่ห่อไว้เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าปล่อยให้มันต้นสูงๆแบบนี้ให้มันแบบ โตเต็มที่มันจะติดดกเหมือนที่ไต้หวันไหมอันนี้ก็เลยไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าเราได้มีการเอากิ่งของเขาเนี่ยขยายพันธุ์เป็นลูก ไปขยายพันธุ์ปลูกไว้หลังสวนเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาเข้าสู่คำตอบที่จะได้อธิบายในวันนี้คือ ประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าก็คือหนึ่งเลยที่เราจะได้ก็คือ กำจัดในเรื่องของโรคและแมลงนะครับโรคและแมลงมันมันอยู่ยังไงนะครับคือเช่นหลังจากที่เราได้มีการไว้ผลนะครับก็จะมีพวกแมลงที่เข้ามาอยู่เช่นพวกเพลี้ยนะครับแล้วเพลี้ยเนี่ยก็ยังมาสร้าง พวกราที่มันจะเกิดบนใบบนกิ่งนะครับเมื่อเราตัดแต่งกิ่งออกไปทั้งหมดนะครับคือต้องบอกว่าการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าเนี่ยตัดโกลนเลยนะครับตัดโกลนคือหมายถึงว่าความสูงที่เราจะเอาไว้ความสูงเท่าไหร่เช่นเราจะเอาไว้ความสูงแค่ หนึ่งเมตรห้าสิบเราก็ ตัด ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับตัดจนโกลนทุกกิ่งเอาออกให้หมดนะครับ พอเราตัดแต่งเสร็จหมดแล้วนะครับแดดจะมีโอกาสที่จะส่องมาที่ต้นนะครับ ต้องบอกว่า บางทีเนี่ยในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าผมเห็นหลายคนนะครับยังเข้าใจผิดในเรื่องของการพอตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับมีการเอาสีมาทาอันนี้ต้องบอกว่า ประเทศไทยนะครับกับประเทศอิสราเอลมันต่างกันเพราะว่าอิสราเอลเขาจะมี การปลูกต้นไม้ในทะเลทรายซึ่งอุณหภูมิ ของ ในทะเลทรายนั้นสูงกว่าของไทยมากของเราเนี่ย ถ้าสูงสุดเนี่ยลพบุรีเนี่ยคือ คือร้อนจัดๆเนี่ยก็ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องทาสีเพื่อกันเขาเรียกว่า sunburn นะครับอันนี้ต้องเสริมเพื่อความเข้าใจบางคนอาจจะ ไปทาตามเขาต้องบอกว่าประเทศเราไม่ได้ร้อนขนาดนั้นไม่ต้องทาครับเพราะว่า ต้องบอกว่าอ่ะแล้ว คุณทำที่สวนหรืออไปดูมาจากไหนต้องบอกว่าที่สวนผมก็ไม่ได้ทำ แล้วก็ไม่มีอาการที่จะเกิด sunburn sunburn ก็คือจะทำให้เปลือกมันแตกนะครับ และอาจจะมีโรคเข้าไปตรงเปลือกมันได้แล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันจริงเหมือนที่ผมพูดไหมก็ลองขับรถเส้น วังม่วงนะครับที่จะไปทะลุปากช่อง ทุกสวนที่เขาตัดแต่งไม่มีการทาสีแน่นอนเพราะว่า ตรงนั้นน่ะจะเป็นเนินเขาด้วยแล้วก็ปลูกน้อยหน่ากันบนแบบเนินเขาไหล่เขาอะไรเงี้ย ก็ไม่มีการทานะครับอันนี้ต้องบอกเสริมเพื่อจะไม่ให้เกิดความสิ้นเปลืองนะครับ อ่าพอเราได้ประโยชน์จากการตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วนะครับก็คือโรคและแมลงที่มันติดอยู่ที่ใบติดอยู่ที่ต้นเนี่ยมันก็ออกไปเราก็จะเอาไปกำจัดเช่นเอาไปบด เพื่อที่จะเอาไปเขาเรียกว่าบดย่อยเพื่อไปหมักเป็นปุ๋ยก็ได้หรือเอาไปเผากำจัดพวกเพลี้ยพวกอะไรที่มันติดอยู่ตามยอดพวกนี้เราก็จะกำจัดออกไปนะครับประโยชน์ที่สองที่เราจะได้ก็คือ เมื่อตัดแต่งออกไปแล้วเนี่ย น้อยหน่าของเราจะกลายเป็นน้อยหน่าสาวทันที ก็คือเหมือนการทำสาวเหมือนอ่าพวกฝรั่งพวกอะไรที่ผมพาทำก็คือตัดแต่งออกทั้งหมดพอฝนมาใหม่นะครับ มันแตกกิ่งออกมาใหม่แบบนี้นะครับมันจะสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะติดลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ลูกใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าได้ผลที่ เป็นมาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานเผื่อใครทำเพื่อการส่งออกหรือขายพรีเมียมนะครับก็เนี่ยที่ประโยชน์ที่เราได้จากการตัดแต่งก็คือได้กิ่งใหม่ได้ ดอกที่มันมานะครับ พร้อมกับที่มันแทงยอดมามันก็จะมีลูกให้เรานะครับพอมีลูกให้เราเนี่ยก็คือพอฝนตกมาเนี่ยน้อยหน่าเราเนี่ยถือว่า ได้ฝนไปแล้วเนี่ยปุ๊บมันจะแทงใบใหม่มาพร้อมดอกก็จะทำให้ น้อยหน่าเราติดผลได้เร็วกว่าต้นน้อยหน่าที่ เป็นน้อยหน่าที่ไม่ได้ตัดแต่งนะครับถ้าเราเทียบกันบางครั้งอาอาจจะออกเหลื่อมกันนิดหน่อยเช่นน้อยหน่าที่ ตัดแต่งไปแล้วพอฝนตกมามันแตกยอดใหม่มามันมีดอกนะครับน้อยหน่าที่เป็นต้นแก่นะครับอาจจะแบบพอฝนตกมาก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็ถึงจะมีดอกให้เราอันนี้ก็คือ เป็นประโยชน์ข้อที่สองนะครับ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือ เราจะสามารถบังคับต้นเนี่ยให้อยู่ในความสูงที่เราต้องการเพื่อที่เราจะได้ดูแลในเรื่องของโรคแมลงที่มันจะเข้ามาอยู่ที่ผลช่วงที่เราจะห่อผลเช่นพวกเพลี้ยแป้งนะครับ พวก เรียกไรแดงก็อาจจะมาลงใบแล้วก็อาจจะพ่นสารพวกอะไรได้ง่ายแต่ถ้าเกิดไว้สูงๆนี่ พ่นยากอาจจะต้องใช้เป็นปั๊มที่แบบปั๊มลากสายขนาดนั้นเลยนะครับเราก็จะดูแลไม่ทั่วถึงพวกเพลี้ยพวกอะไรที่มาอาศัยเนี่ยเราก็จะมาแบบ เดินมาตอนเช้าจิบกาแฟแก้วนึงก็เดินดูได้ถ้าเกิดใครมีสองสามต้นนี้ก็ดูว่ามีโรคแมลงมาอยู่ไหมก็คือน้อยหน่ามันเตี้ยครับเราก็สามารถดูในเรื่องของโรคแมลงได้อ่าก็วันนี้ได้กล่าวถึงในเรื่องของประโยชน์สำหรับการตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าให้ฟัง ทุกท่านแล้วนะครับ ก็ จริงๆแล้วคือเราทำทุกปีแต่ว่าพอดีเพิ่งไปเจอคำถามนี้มาก็เลยเอามาทำวิดีโอเพื่อตอบคำถามนะครับจะได้ ตอบคำถามสมาชิกท่านนี้แล้วก็เอาความรู้มาฝากสมาชิกท่านอื่นด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ